ผมผศ.ดร.ไพฑูรย์ เจตธำรงชัย เป็นอาจารย์จากภาควิชาการตลาดคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ การตลาดระหว่างประเทศเนี่ยเป็นอันหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับบริษัท และก็สร้างรายได้ให้กับประเทศนะครับ เราจะเห็นได้ว่าบริษัทต่างๆเนี่ยที่มีการเติบโตอย่างยั่งยืนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่มีการตลาดระหว่างประเทศมาช่วยนะครับ บริษัทที่ทำในการตลาดระหว่างประเทศก็มีส่วนหนึ่งที่ในเรื่องเกี่ยวกับความภูมิใจนะครับที่สามารถนำสินค้าของบริษัทไปขยายในต่างประเทศ แล้วก็แสดงถึงความประสบความสำเร็จในการทำการตลาดระหว่างประเทศ สินค้าเป็นที่ยอมรับในตลาดต่างประเทศ และอีกอันหนึ่งก็เป็นรายได้ที่บริษัทสามารถได้รับอย่างยั่งยืนในแง่ของการขยายจากประเทศหนึ่งไปสู่ประเทศหนึ่ง เราต้องวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งในสภาพแวดล้อมทางการตลาดนะครับ ผมว่าวันนี้มีเรื่องเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมทางการตลาดที่เปลี่ยนแปลงหลากหลาย เช่น ปัจจัยทางเศรษฐกิจ ปัจจัยทางสังคม ปัจจัยทางเทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งปัจจัยทางด้านของสภาพผู้บริโภคนะครับในต่างประเทศ เราจะเห็นภาพว่าวันนี้นะครับสภาพเศรษฐกิจของ GDP อัตราการซื้อนะครับหรือแม้กระทั่งอัตราเงินเฟ้อนะครับมันมีผลกระทบต่อทางด้านของการตัดสินใจซื้อ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเข้าใจในแง่ของผลกระทบที่เกิดขึ้นในแต่ละตัวแปรว่าจะมีผลกระทบอย่างไร โดยเฉพาะสิ่งที่เราจะไปต่างประเทศเราต้องเข้าใจในแต่ละประเทศว่าในปัจจัยแต่ละปัจจัยเนี่ยนะครับมีสิ่งที่จะกระทบต่อการทำธุรกิจในต่างประเทศของเราอย่างไร อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ที่เราต้องเข้าใจในแง่ของปัจจัยแต่ละปัจจัย นั่นเป็นการสำรวจพื้นฐานนะครับที่เราเข้าใจ อันที่สองเราต้องลงลึกในแง่ของการทำวิจัย research นะครับในแง่ของการที่เราจะต้องลงไปสำรวจด้วยตนเองว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคนั้นเป็นอย่างไรนะครับ Marketing นะที่อยู่ในต่างประเทศนั้นนะมีหลักการมีอะไรต่างซึ่งสอดคล้องนะครับหรือเราจะต้องจำเป็นต้องมีการปรับให้เข้ากับในสิ่งที่เราจะดำเนินในการตลาดต่างประเทศของบริษัทเราครับอย่างพื้นฐานง่ายๆนะครับที่เราใช้ในการวัดก็คือ การดูในส่วนของการเข้าไปในลงทุนในต่างประเทศเนี่ยความยากง่ายเป็นอย่างไร เห็นภาพว่าในแต่ละประเทศเนี่ยมี report ในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของ index การเข้าไปลงทุนในต่างประเทศ บางประเทศก็ค่อนข้างสูง บางประเทศก็ต่ำนั่นหมายความว่าความยากง่ายในการเข้าไปสู่ในต่างประเทศอย่างไรนะครับอันที่สองเราต้องดูความเป็นไปได้ทางการตลาดทางการเงินนะครับที่เราจะไปในการทำการตลาดระหว่างประเทศ ผลตอบแทนทางด้านการเงินเป็นยังไง ROI หรือได้รับผลตอบแทนระยะสั้นระยะยาว หรือจุดคุ้มทุน หรือแม้กระทั่ง payback period นะครับในการลงทุนอย่างไรบ้างครับ อันนี้ค่อนข้างสำคัญมาก บริษัทจะประสบความสำเร็จในการตลาดระหว่างประเทศเนี่ยเราต้องดูว่าคนซื้อนะครับในต่างประเทศนั้นเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมสังคมนะครับที่ในตลาดต่างประเทศนั้นนะในแต่ละประเทศเนี้ย มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง สินค้าในแต่ละประเภทที่บริษัทส่งไปในแต่ละประเทศอาจจะมีความแตกต่างในแง่ของการทำการตลาด โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์อาจจะไม่ต้องปรับในลักษณะเพื่อให้สอดคล้องกับวัฒนธรรม ถ้าในสินค้าที่เราจะเห็นภาพในวันนี้ที่ชัดเจนคือ Pop Mart หรือ Pop Art Toy เป็นอันหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ประเทศนะครับ ใช้กลยุทธ์ทั้งในแง่ของการออกแบบดีไซน์ทำพันธมิตรนะครับ แล้วก็ใช้เชิงของวัฒนธรรมนะครับไลฟ์สไตล์ของคนนะครับ แล้วก็ในแง่ของทำการตลาดรูปแบบใหม่ ๆ มา เราจะเห็นภาพเลยว่าทำไมคนไทยคนเอเชียนะครับหลาย ๆ ประเทศเนี่ยยอมจ่ายตังค์เพื่อซื้อสินค้าตัวนี้นะครับหรือในแง่อีกตัวหนึ่งธุรกิจที่ประสบความสำเร็จคือ Temu นะครับ Temu ก็เป็นอันหนึ่งที่ขายสินค้าบนแพลตฟอร์ม นะครับก็เห็นภาพเลยว่า Temu เป็นบริษัทที่ ขายสินค้าที่มีการเติบโตค่อนข้างสูงในหลายประเทศ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะเห็นภาพว่าเราสามารถ ทำการตลาดระหว่างประเทศโดยที่เราใช้ปัจจัยต่างๆนะครับมาช่วยในแง่ของการทำการตลาดระหว่างประเทศได้